เฮ้ยไปหามันก่อนมันวอนแล้วอย่างเงี้ย
ไม่ ตำรวจอะผมตำรวจอะผม
โอ้โหอุ้ยมันจะยัดระเบิดใส่เราโอ้โห
ระเบิดใส่
อ้าวโดนคู่มันก็โดนมาเหรอเนี่ยไอ้มอไซค์บิ๊กไบค์บิ๊กไบค์บิ๊กไบค์
เอานี่เพื่อนเราเพื่อนเรา
อ้าวเพื่อนเราเหรอคนไหน
เพื่อนเรา
อ้าวกูไม่รู้กูยิงไปแล้ว โอเคครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะกลับมาพบกับผมฟิลน้องอีกเช่นเคยฮะแล้ววันนี้ฮะมาในเกม GTA 5 กับรถคันนี้ฮะโอ้โหยิงเฮ้ยมันแฮกมันแฮกไอ้เฮียมันแฮกมันยิงเป็นปืนระเบิดเลยอะ
อย่าไปยิงมันนะมันแฮก
โอ้โหนั่นไงกูว่าแล้ว
มา มันแฮกจริงๆ
โอ้โหเจอแฮกครับผม โอเคครับผมขอสวัสดีอีกรอบหนึ่งฮะเนื่องจากเมื่อกี้เจอแฮกเกอร์แล้วมันประชันชิดไปหน่อยนะฮะกลับพบกับผมฟิวน้อยเช่นเคยฮะแล้ววันนี้ฮะอยู่กับแข่งคิงจวยแข่งของเราอีกเช่นเคยนะครับวันนี้นะฮะวันนี้นะครับผมเราจะมาเล่นรถเจ้าตัวนี้กันนะฮะชื่ออะไรวะกูลืมแป๊บหนึ่งอ่านชื่อแป๊บ มันอยู่ในวอลสต็อกนะฮะเป็นรถที่เพิ่งอัปเกรดมาใหม่นะชื่อว่า Amo นะฮะ ARMORED นะฮะ BOXVILLE นะครับผมคันนี้ครับอยู่ที่ราคา2.9 ล้านนะฮะถือว่าแพงมากหัวอะไรวิดไว้อยู่ข้างหัวกูเนี่ย นะครับผมคันนี้ครับผมเคยไปลองขับมาแล้วฮะปรากฏว่ามันแรงมากนะครับผมแรงที่นี่หมายถึงชนแรงนะครับผม ชนแรงแล้วก็ มีปืนกลติดอยู่บนป้อมปืนด้วยนะฮะ
เดี๋ยวปืนกลติดอยู่บนป้อมปืนคืออะไรพี่
ป้อมปืนกล <laughs> เดี๋ยวนึงกูเยี่ยอะไรผิดวะปืนกลติดอยู่บนป้อมปืนมีป้อมปืนติดอยู่บนหลังคารถนะซึ่งดูจากทรงแล้วนี่ก็คล้ายๆรถตู้เอ้ยอย่าเล่นอย่าเล่นอย่าเล่นนะฮะอย่าเล่นไอ้เคนอย่าเล่น
อะไร
อะไรล่ะไอ้เคนเอ้าไอ้สัส <laughs> ยังรีวิวรถไม่จบเลยอันนี้นะครับผมดูจากทรงนะครับผมมันจะเป็นรถตู้เก่าๆคันหนึ่งนะฮะที่มีป้อมปืนติดแค่นั้นเองแล้วก็จะกันกระสุนได้ดีนะครับผมมันถึกกว่าไอ้รถพวกรถบรรทุกพวกแพนทอมอะไรอีกนะฮะเพราะว่าข้างหน้ามันอาจจะชนได้ไม่แรงเท่าแพนทอมนะแต่ก็ชนกระเด็นเหมือนกันนะครับผมและอย่างสังเกตประตูหน้าไหมฮะ
เอาเหรอ
กระสุนยิงเข้าได้ค่อนข้างยากนะฮะโอกาสเข้าก็ประมาณ 30% นะครับผมของ70ส่วนใหญ่แล้วก็จะรอดแต่ถ้าเป็นพวก
ได้
มันมีความทนทานต่อระเบิดด้วยนะคันนี้ระเบิดที่นี่มาถึงแบบเวลาเราขับไปชนคนอื่นเขาเงี้ยแล้วรถคนอื่นเขาระเบิดเนี่ยเราจะไม่ระเบิดนะเว้ยแต่ถ้าเราโดนระเบิดจังๆอะไรเงี้ยอันนี้ระเบิดอยู่
ชนพอๆแพนทอมจริงปะวะ
นะฮะ
โอ้ย
โอ้ยไอ้สัสเอา ไอ้เหี้ยหัวสักเป็นหมูย่างเลย
เฮ้ย มันกันระเบิดแต่มันไม่กันน้ำ
นะครับผมไปฮะเดี๋ยวเราลองรถคันนี้ไปขับเล่นกันดูนะเดี๋ยวเราจะเอาไปบุกค่ายทหารกันด้วย
ไหนพี่เต้ลอง พี่เต้
ปีนขึ้นหลังคารถก่อนแล้วก็
โอเค ขึ้นได้แล้วมาเข่งขับเลย
ได้กำลังวิ่งไปพี่
เราเริ่มมาเดี๋ยวเราขับวิ่งซ้ายนะฮะเดี๋ยวเราจะ
ไปทุกคนขึ้นไป
วนไปเข้าค่ายทหารไปสู้กับรถถังในทหารค่ายทหารนะฮะ ไป go go go
ขึ้นมาซาต้า
ไปฮะช่วงนี้หมดหน้าซันตาคลอสแล้วด้วยนะฮะหิมะหายแล้ว
ไอ้เหี้ยโอ๊ต
วนซ้ายไป ยิงทุกคนที่ขวางหน้านะฮะ
ฮะ ไอ้
ไอออฟรับไอออฟด้วยรับไอออฟด้วยจอดรับไอออฟก่อน เอามาโหตายแล้วน้องสาเนี่ย
ขอโทษพี่อ๊อฟ
ทำไมรถเป็นตะกอหม้ออย่างนั้นน่ะ
ไม่ได้
ไป โอ้ยมึงขับได้เสียวมากขึ้นมาเพื่อนขึ้นมาเร็วเร็ว
ไอ้มึงจอด
ตำรวจจะเป่าหัวอยู่แล้วไอ้เหี้ย
ขึ้นมาไม่ได้เดี๋ยวติดดาวเดี๋ยวติดดาว
จุดดอกไม้ไฟแต่ตำรวจอีกพี่ออฟอยู่ไหนวะ เดี๋ยวนะ
เอาเป็นไรขึ้นมาดิเร็วขึ้น
พี่ กูกดเอาพี่ออฟหายไปไหนอ่ะอ๋ออยู่ใต้ท้องรถ จอดมาขึ้นดีจอดมาขึ้นดี
ขึ้นมาดิ แล้วติดดาวที่คนติดดาวเยี่ยโดนข้างล่างลงไปลง
เอาไอออฟไอเหี้ยติดดาวอีกอ้าวหาดาวให้กูอีกแล้ว โอ้โห
ดาว
รถเต็มเหรอ
เปล่าพี่เห็นรถข้างล่าง
โอเคขึ้นหลังคาไอ้ขึ้นมาข้างในโอ้ย
อุ้ยเย็น
มันเอาคืนมันเอาคืน ไอ้เหี้ยแล้วเดี๋ยวกูตาย
รถดาว
เร็วๆขึ้นรีบขึ้นขึ้นรีบขึ้น
ไป
โอ้ยตำรวจยิงตำรวจไป วนซ้ายไปเราจะยิงทุกคันชนทุกคันเลยเจออะไรชนแม่งหมดเห็นไหมฮะ
เอานะพอรถดาว
การชนถือว่าแรงเหมือนกันนะครับผมเฮ้ยข้างหน้าใครอะสีส้มเฮ้ยยิงเอาดิเอาดิดิใครอะ player คันไหนอะ ยืนนิ่งๆเห็นยืนนิ่งๆเล่น RPG อยู่
เยอะเยอะ
กดเลยออฟ
มันยิงเครื่องบินผมเล่นแม่งดิ
เลยเหยียบไปเลยเหยียบไปเลย เหยียบไปเลยเหยียบไปเลยเหยียบไป้เลยยิงเล่นไหลสัตว์
ไอสัตว์เอ ย เละเละไหมเอาวาบวาบ
เอาอยู่ด้านหลัง
วาบเอาย่อย่อ
ไปยิงด้านหลังพี่
เอาตัวตำรวจอีกเอาเฮ้ยเฮ้ยโปปะเนี่ยยิงไม่เข้า
รถโป่งอ่ะ
โปปะ เฮ้ย RPG โอ้ยิงไม่เข้าโปเฮียโป หนีหนีอ้อมหนีอ้อมหนี
เจออีกแล้ว นี่
หนีไปเลย หนีเลยหนีเลยโปหนีโอ้โหใครเป็นใครผมก็สู้ฮะแต่โปผมไม่สู้จริงฮะ ยิงไม่เข้าเลยอะ แม่งยิงไม่ลดเลยสัตว์นึกว่าเป็นศิษย์อาจารย์แมวชิบหายสักดีมาก ไปฮะ
ไอ้เหี้ย แคนนอนกันยิงไม่เข้าอ่ะ
เฮ้ยมันวับดักหน้าโอ้ยเฮียดักหน้ากูด้วยประเด็น
พี่เร็วครับ
โอ้หนีเลยอ้อมหนีหนี
ถอยหลังถอยหลังพี่อ๊อฟ
ถังลอยถังลอยลูกถังลอยเลย
เฮ้ยถอยหลังถอยหลังเร็ว ถอยหลังดิ
หนีหนีเดินหน้าหนีเดินถอยหลังเฮียอะไรเนี่ยมันก็อยากยิงหรอก
ปืนนะ
โอ้เจอโปอ่ะแม่งว้ามาดักหน้านี่เจอโปเยอะจังวะ
อ้าว อ้าว
ไปเข้าค่ายทหารเลย
เรื่องผมหลุดเลย
มาเดี๋ยวมันมาแน่
เขียนหลุดเหรอ ตามมาไปออฟ
มันมาแน่นั่นไง
มึงจะไปไหนออฟ มันมาแล้วออฟ
อยู่หลังก็
เฮ้ยตั้ง enable passive mode ตั้ง enable passive mode ออฟ enable passive mode
ไอ้เหี้ยวางสายไอ้เหี้ยเนี่ยดับเบิลดับเบิลดับเบิล
รอนะ
พอตีหมดแล้ว
หนีก่อนพาสสิหนีก่อน
ตีแล้วเราเลย
พาสสิหนีเลยโอ้โหเจอโปรฮะ ประเด็นคือกูยิงไอ้ทหารข้างบนไม่ได้เดี๋ยวกูทรุดตัวลงไปก่อนนะ ถ้าปกติกดเทมันจะทรุดตัวลงได้
เวล20เอง
เดี๋ยวแล้วมึงจะตายเขาไปไหนเพื่อนอุ้ยสัตว์เอามึงเทกูทำไม
เฮ้ยอยู่ดีมันก็ เดี๋ยวเมื่อกี้มัน 120 20 มันก็ไป
สายเปย์จะโดนเทตลอด
มันยังไม่ไปเลยมันยังเฝ้าอยู่เลย
ไอเคน มาละ มันเฝ้าอยู่มันรอเราจังหวะเราลงเฮ้ยออฟมึงลงนี้มันเสี่ยง มึงได้ตั้งพาสซีโบดป่ะ
ไม่ได้ตัด
ตั้งเลยตั้งเลย ลงไปหามันก็ไปหามันนะเดี๋ยวอย่างงี้
อะไรไรละ
อายาย
พี่มันเป็นโปรมันตั้งก๊อตเปิดก๊อตด้วยประเด็นน่ะ
พูดมันไม่ได้
รีบไปไล่เคนไอเคนอยู่ไหน
อ้าว
นี่พี่ผมอยู่นี่พี่
ไปไล่เคนโอ้โหกูบอกให้ไปรับเคนมันได้เทกู
เอาเหรอ
เราก่อนแป๊บนึงอุ้ยตำรวจออฟไอ้เหี้ยช่วยกูด้วย
แต่ว่า
ขึ้นมาดิ
อุ้ยกูตายอย่างงี้กูตายตายเลยหนีก่อน หนีก่อนอุ้ยอุ้ยไอ้สัส
แต่ว่า
อย่าทำมัน
ขึ้นมาดิ
ขึ้นนี่ปีนก็ปีนป๊อปปืนปีนป๊อปปืน
มาแล้วมาแล้ว
โอ้ยประตูหลังหายไปแล้ว
ขึ้นไม่ได้
มึงปีนข้างบนเนี่ยปีนข้างบนปีนข้างบน
คนที่ขึ้นป้อมปืนไปดิ
เอางงไอ้สัตว์ไปทางไหน
เยี่ยมแฮปปี้เลย
เอาหลุดอีกแล้วไอ้
โอ้ยไอ้เหี้ยเลยอีกแล้ว เอาออฟอย่าวิ่งไอ้เหี้ยกูลงแล้วมึงจะวิ่งทำไม
ตำรวจยิงกูเลย
ไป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 เฮ้ยไปเลย
ไป
ตำรวจยิงกูเลย
ไปเลยขึ้นไปขึ้นไปโอ้โห ขึ้นไป เราจะขับเข้าค่ายทหารเนี่ยนะฮะ
แม่งเตะผมด้วยทำไมมันเข้ามาแล้วหลุดตลอด
ไปเลยออฟตัดทางนี้เข้าค่ายทหารเจอรถตำรวจคันไหนชนแม่งให้หมด อุ้ยอุ้ยรถบินได้อุ้ยไอออฟไอเหี้ยกูมึงทำกูตายหลายรอบไอ้เหี้ยตกจากรถบ่อยเหลือเกิน ไอ้ที่
ใช่ จอยไปที่จอยโดนเตะ
จะมาตอนนี้วิ่งตามมา
ก็ report แฮกไปดิ
เอาเฮ้ยรถตำรวจหาย
เออรถตำรวจหายหมดเลย What the fuck
เคลียร์หายปุ๊บเลยกูแฮกเล่นแล้วล่ะ และแฮกมันด่าอยู่ข้างหน้าด้วยประเด็น ไปดูหน้าตาแฮกหน่อยดิมาไหนๆมันก็อยู่นี่แล้วไอ้แฮกกงแฮกเกอร์แฮกกระดออะไรเนี่ย teleport ออฟยิงแม่งดิแฮกเกอร์ข้างบนน่ะ นั่นไงโอ้โหมันเสกอะไรไม่รู้ใส่หลังรถกูเมื่อกี้
ทำลายบ้านกู
ถ้าเกิดเก็บมีสิทธิ์โดนแบนถ้าเกิดเก็บมีสิทธิ์โดนแบนเริ่มก่อนเลย
เห็นปะ โอ้โหกระเป๋าตังค์ ไม่กระเป๋าตังค์ไม่เข้าตัวมึงใช่ไหมออฟ
ไม่เข้า
ไม่เข้าใช่ปะ
ขอใช้เบอร์หนึ่งก่อนแล้วกัน
โหเร็วมากฮะ จะเสกกับตังค์ให้คนอื่นก็โดนแบนอีกอือหือ
อันตรายเว้ยเดี๋ยวติดตาม
จะขึ้นมา
เราค่ายทหารอะไรเหรอโอ้ยล้ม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 
เดี๋ยวขึ้นมานะมึง
โอ้ยล้มล้ม
เดี๋ยวไปเจอแถวค่ายทหารแล้วกันนะ
โอเค <laughs> ไอ้สัส ตบ <laughs> สลบ ตบอีกทีหนึ่งถีบไอ้เหี้ยระเบิด อุ้ยกูวิ่งทัน เฮ้ยไม้ลั่นไม้ลั่น
กูปืนลั่นกูปืนลั่น
ไม้ลั่น ไม้ลั่น <laughs> บุกต่อหลังจากย้ายเซิร์ฟมานะฮะเรามาบุกกันต่อบุกกันต่อ ไปฮะเราจะเอารถคันนี้ไปลุกสู้กับค่ายทหารดูนะฮะว่ามันจะชนได้ดีแค่ไหนนะฮะโอ้โหนู่นติดต้นมะพร้าวโอ้โหตายเลย คนขับถึงกับตายเลย อู้ติดไฟด้วยติดไฟ โอ้ยเดี๋ยวระเบิดเดี๋ยวระเบิดโอ้ยชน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  นะเดี๋ยวคนอยากพุ่งเข้าใส่นะรถเรา เอ้ยเรียบร้อย ไปฮะ ชนตูดยังดีฮะ อ๋อเป็นไงเกม GTA แม่งมีหมาหอนด้วยเห็นปะ มันเล่นไป
ใช่
เออ
สนใจลงน้ำไหมพี่ล้างรถ
ไม่เป็นไร ไปฮะโหนี่ขับตายเขาตรงสะพาน
ไอโอ๊ตเลิกหอนดิหอนทำไม
<laughs> โอ้ยสัตว์ เอาอีกแล้วหอนกันอีกแล้ว
กูปิดไมค์อยู่ยัดเข้
อ๋อเหรอ
รู้ได้ไง
แม่ยิบ
แม่ยิ้มมีความสุขใช่ไหมพี่
เอ้ย
ไปดูดิ <laughs>
เฮ้ยถ้าเราตายฆ่าเป็นไรวะอ๋อไม่ให้ตายฆ่าใช่ไหมตรงนี้
ก็เป็นน้ำไง
เดี๋ยวสองหน้าใช่มึงว่ากูจะหนีรอดวะถ้ามึงว่ากูจะโดดข้ามได้ปะ
ตายข้างก็เป็นน้ำไงพี่
ไม่ได้หรอกติดไม่ดี
เฮ้ย
ไอสัตว์ลงก่อน
เฮ้ยอย่าเพิ่งลงเคนแต่มึงไม่เชื่อใจพี่เหรอ
<laughs> ลงตั๋วก่อน เออเชื่อใจก็ได้ไป
ไปเลย
เอาไอ้ยังขึ้นไม่ได้วะ
อ๋อดูฮะ รู้จักเตอร์สตันแมนไหมฮะ ไป วู้ว้ายเหี้ย
ตายเลย
หน้าจอเราเครื่องจะทำงานอยู่เครื่องทำงานอยู่เครื่องทำงานดับไปแล้ว
โอ้อะไรของพี่เต้ยเนี่ยอุตส่าห์ไว้ใจตายห่าเลยเนี่ยผมจุ่มน้ำตาย
ไอสัตว์เอ้ยกูรถมาแช่น้ำเลยรถเห็นรถมันสนิมขึ้น
อ๋อ
โอ้ยปล่อยไรตักโอ้ยเอา
ไปไม่
นี่เดี๋ยวรถเราต้องรู้จักการติดเทอร์โบ ลองลงมาก่อนเคน ลงมาก่อน นี่ เป็นสูตรใหม่ถ้าแปะนี้ว่าแต่แฮมันจะแรงขึ้นลองขึ้นมา
ใช่เหรอพี่ไป
ไปไป เดี๋ยวพี่จะขับผ่านอุโมงค์ ไปเลยไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยเอาหายไปไหนวะเอาทำไมแค่อยู่นี่เอาตายเหรอ
ตายดิ ตายดิ กระโดดลงไม่ทัน
มันจะขึ้นทางนี้อะไรโอ๊ต
อันไหนที่สำหรับนั่งไง เนี่ยแม่โอ้โหอยู่ด้วยเหรออ่ะเหี้ยลงแล้ว
ไอ้เหี้ยกันเด็นไอ้สัตว์
ลงแล้ว
ขึ้นดิ
ไม่
เหี้ยที่ของมึงเนี่ยไอ้สัตว์ที่ของมึงอยู่ในนรกไอ้เหี้ย
เหี้ยหน้าสั่นเลยเอารีบขึ้นมาตำรวจมาแล้วเอารีบขึ้นมาเร็ว
20,000นะ20,000
เออ มือกูทำอะไรวะ
ไอ้เหี้ยออฟมือมึงแตะระเบิดไอ้สัตว์จะกดระเบิดนะไอ้เหี้ย กูกลัวเข้าค่ายทหารแล้วมันจะไอ้นี่เลย ขึ้นมาขึ้นมาไอ้โอ๊ตไอ้เหี้ยมึงจะแปะกันทำไมไอ้สัตว์ เดี๋ยวมึงโดนทหารยิงปืนกระสุนใส่ก็ระเบิดกันหมดดิ
ไอ้พี่ออฟสั่งไง
นะฮะโอ้ยฮะเดี๋ยวเราจะเข้าค่ายทหารกันนะฮะเราจะตั้งหลักไกลๆ เราจะบุกค่ายทหารไปพร้อมกันหยุดยิงปืนก่อนเดี๋ยวมันจะถ่วงกระสุนข้างหลัง เดี๋ยวมันจะดันลมอากาศ โอ้ยฮะเราต้องตั้งหลักแรงๆฮะไม่รู้ว่าจะเข้าได้หรือเปล่า
เอาช่วยติดเทอร์โบได้ไป
โอ้ กระสุนจากหลังไอ้เหี้ย โอ้โหอย่าปาดพี่น้อง จะข้ามได้ไหมเนี่ย ไปฮะโอ้
ใช่
เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยเขาได้ว่ะ เขาได้เฉยเลย แม่งไม่น่ามีแววเขาได้เฉยเลย
ไอประตูหลังปิดเลย
ไป โอ้ยประตูหลัง เฮ้ยปิดประตูเปิดประตูเล็กทำไมเนี่ยพวกมึง เฮ้ยอ๋อมายิงหอยล่วงยิงหอยล่วงเย็น ต่อยหอมันเลย นั่นแหละแล้วรถทหารมาฮะเราดูการบวกประทานนะฮะเนี่ยเปิดประตูยิงได้ด้วย โอ้โหชนทีรถหมุนนะ แหมอย่าชนรถบรรทุกจริงมันจะหมุนหรือเปล่าแต่รถถังคงไม่ต้องชนนะฮะเพราะเคยพิสูจน์มาแล้วแพนทอมยังระเบิดเลย นะ
ยังไงรถลองดูรถถังมาแล้วด้านข้าง
เฮ้ยมึง
มาแล้วทางซ้าย
เอ้
เราก็มี
ยไอ้เหี้ยออกเฉยเลยยังไม่ออกยังไม่ออก
เอามันอยู่ในหลุมในร่อง
เอาแล้วกูจะเข้ายังไงวะเนี่ยประเด็น
เอาเรา
ไม่มีทางขับไปเรื่อยๆมันมีทางเข้า
อ๋อมีทางเข้าใช่ไหมโอเคโอเคกูกลัวขับไปเลยจะเจอรถถังเลย
ไอ้นี่มันหลุม
โอ้ย
ไม่ต้องกลัวหรอกมันมาแล้ว
มันเอาไว้ทำหาเลยวะ
เอาไว้เข้านี่ไงประตูเจอละ มันจะเปิดให้กูไหมเนี่ยอ๋อเปิดละ
เลย
โอเคเลยถอยหลังก่อนแป๊บนึง
ไม่ต้องกลัวรถถังมันมาแล้ว
ถอยหลังเข้าด้วยนี่เป็นไงมีมารยาท ไปฮะ อ๋อไอพีไปทางไหนวะ
เฮ้ยกลับอีกครั้งไปก่อน
เอ้ยเหยียบ เอาเว้ย มึงชนได้อย่างงี้ เฮ้ยเดี๋ยวเราชนรถบรรทุกก่อน ยังไม่ได้ชนรถบรรทุกเลยนะ โอ้ย ต้องรอให้ sticky bomb หายก่อนไม่งั้นเดี๋ยวชนอะไรระเบิดปุ๊บมันจะติดระเบิดด้วยรถเราจะระเบิดทันทีนะฮะ รถเราแพ้ sticky bomb นะฮะแต่ไม่แพ้ลูกกระสุนนี้ โอ้โหเนี่ยเสียงระเบิด รถบรรทุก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 โอ้โหแม่งแน่นเลย
เอา เอา
โอ้โห ระเบิด เฮ้ยรถถังไอ้เหี้ยโอ้ยโอ้ยเฉียดเฉียดอุ้ย 3 คัน3คันโอ้ย5คันไอ้ชิบหาย
เฮ้ยเฮ้ยพี่ประตูมันไปไหนอะ ไม่พี่ประตูมันไปไหนประตูหลังอะ ตรงผมนั่งอะ
กูเอากลับบ้านมั้งไอ้สัตว์
กลางรถ กลางรถ
กูมีรถดีกว่านั้นด้วยนี่กูรถหุ้มเกาะ
ไปเอาอีกคันไปเอาอีกคันนี่
เฮ้ยรถกูหุ้มเกาะรถกูหุ้มเกาะไปไปไปเดี๋ยวไปคุยกัน
เฮ้ย อ้าวอย่ารถกว้าง
ไปไปรถพี่หุ้มเกาะเร็วๆ
ทำไมของกู
โอ้ยไม่ระเบิดหรอกแค่นั้นน่ะทำอะไรกูรถไม่ได้หรอก
กลับไปเลย
เดี๋ยวโอ๊ตไปไปไป ไปโอ๊ตเร็ว บอก
เอา
ไอ้สัตว์ตายเองกดระเบิดใส่กูตายเอง
เอ้ยว่า
กูบอกแล้วว่าทำอะไรกูไม่ได้หรอก
ยังไม่ทันกด อะไรเลยไม่ระเบิดเองเฉยเลยพี่ออฟยิงแน่
รถกูมันอืดโอเคฮะเดี๋ยวเราจะบุกเข้าบ้านชีเปลือยอีกรอบหนึ่งนะฮะ เราต้องลงแบบรอๆโอ้ยตำรวจมาจากไหนวะ โด
ไอ้เหี้ยไม่เข้าบ้าน
ไอ้สัน ใครเป็นป้อมปืนวะน่ะ
อุ้ย
ป้อมปืนตายคาที่เลยเหี้ย
เดี๋ยว
ไป โอ้ไปโอ้ย
เฮ้ยยิงรถกูดิอ้าว
เอ้ยเอ้ยเอ้ยชีเปลือยเหยียบไม่หมดเหยียบไม่หมด เหยียบ เอ้ยแตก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  เลยกลับก่อนกลับก่อน ล็อกไวเลอร์แม่งตายเลยตัวโยกเลย เดี๋ยวเอาใหม่ถอยหลังก่อนนะ ตายหมดยัง โอ้
ยังเว้ยพวกเดียวกันพวกเดียวกัน
เดี๋ยวเราล็อกไวเลอร์หมดละ อยู่ไหน เฮ้ยรถเบรกไม่อยู่
ไอพี่ผมเรียกพ่อนะ
เร็ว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 ลงไปเร็วขึ้นมา
เรียกพ่อแล้ว
เอา <laughs> ชนอีกแล้ว อ้าวตายเลยเหรอ
เมื่อกี้โดนยิงไง
อะไรวะ อ๋อตกใจว่าทำไมเบาอุ้ยที่มันเรียกบอมมาอีกแล้ว
โดนป๊อป
เฮ้ยบอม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 ถอยก่อน แล้วกูแพ้ทางบอม เอาเร็ว
อยู่ด้านนอก
เร็ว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 
อยู่ด้านนอกไง
แปะท้ายแล้วพอดีเลยขยับหน่อย
เฮ้ยมันเดินท้ายรถอยู่เหรอ
เดี๋ยวนะที่ว่างไม่ว่างทั้งสองที่เหลืออีกที่หนึ่ง
ชี้แต่ขึ้นไม่ได้ขึ้นไปเร็วดิวะ
เราไว้เร็วรีบขึ้นมาเร็วเราจะไปจากที่นี่กันแล้ว ไอ้พวกนี้หมู่บ้านชีเปลือยมันเป็นหมู่บ้านคนอ่อนแอ มันนิสัยยอแยก็ต้องแพ้ไป
ติดดาวอยู่เนี่ย
เรียบร้อยแล้ว เอาเราไปฮะตอนนี้เราจะโดดลงข้างล่างอย่างสง่าผ่าผิว
เอาเลย
น่ะ นึกว่าจะไม่แก้กูซะแล้วเจอทางออกแล้วโอเค เดี๋ยวนี้ฮะ เฮ้ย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  ป้อมปืนอะป้อมปืนอะป้อมปืนตาย ไปฮะ เราจะหนีกันแล้วฮะ ไปโอ้ยเหี้ยโคตรซิ่งเลยเอาเหี้ยป้อมปืนป้อมปืนลงไหมป้อมปืนลงไหม เอาป้อมปืนหายไปไหนวะ
อยู่ในรถ
เอาอยู่ในรถ โอ้ลงมาทันเลย เอ้ยเอ้ยโอ้ยเหี้ยเบียร์โคตรแรงเลย เอาไหลไหลเอา
สงสารคนบังคับ
เอาปืนออกนอกรถ
ไปเว้ย ดูฮะดูฮะตำรวจแล้วยิงแม่งไปเลยยิงเยอะๆเห็นไหมฮะเห็นไหมฮะไม่ระเบิดแล้วคันนี้มันกันระเบิดจากอันนี้ได้ถือว่าค่อนข้างอึดเลยนะครับผมไม่ได้ระเบิดง่ายเหมือนพวกแพนทอมหรือไอ้ที่บักกี้แลมที่มันเสยนะโอ้โหดูดิ
ตำรวจชนไปเลย
โหดซานอะ
ทำเป็นเล่นใช่ไหม
โหดใส่โหดสัตว์อินเดีย
เดี๋ยวก่อนโดนครับผม
โอ้โหย สวยงามหลายเท่เหรอ อุ้มไอ้เหี้ยแต่อย่างเงี้ยระเบิด <laughs> เพราะมันโดนบ่อยเกินไป โอเคครับผมก็จบไปแล้วนะฮะกับ GTA V กับรถArmor Box ตัวนี้นะครับผมก็ชอบมึงยังขึ้นรถกูไม่ได้เหรอเนี่ย <laughs> โอ้ทุกช่องก็ฝากกดไลค์ด้วยกันนะครับผมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดการรับชมคลิปใหม่ๆนะวันนี้เนี่ยก็ผมก็สนุกกันพอสมปากสมคอแล้วสมปากสมคอคือเหี้ยอะไรวะ <laughs> สนุกกันพอสมควรแล้วนะครับผม เดี๋ยวครั้งหน้านะผมอยากให้ผมแต่งรถอะไรก็ คอมเมนต์มาได้ใต้คลิปเลยนะฮะวันนี้ผมและแขกคิงจวยขอลาไปก่อนขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับไอ้เหี้ยติดตัวกูนี่หว่าจะหนีมาทำไมเนี่ย <laughs> กูนึกว่าติดรถไอ้สัส
ไอ้ซ่า